อาการกันนะครับเป็นการกัน โกนหนวดโกนเครา
โกนไม่ใช่กันอย่างนี้เขาเรียกว่าโกนหนวดโกนเครา
โกน โกนหนวดโกนเคราเพราะคนที่เคราเยอะหนวดเยอะอย่างนี้
ครับกันก็ ต้องโกน
แล้วเวลานอนจะให้เขานอนอย่างนี้แม่งหงายเยอะขนาดนี้หรือตั้งแบบไหนหรืออะไร
มัน แล้วแต่ช่างมีดุลยวินิจ
แล้วแต่ดุลยวินิจ
ว่าถ้าเอาสูงเราก็ดึงออกถ้าเอาต่ำเอาแล้วแต่ช่างถนัด
อย่างนั้นตามความถนัดของอาจารย์อ้อนคือประมาณนี้ใช่ไหม
ครับ ประมาณนี้ ครับ
จัดไปอย่างนั้นไม่ว่ากันนี่เป็นการสอบถาม
จัดไป ไม่
จะมีการโกรธกันก็ไม่ว่ากันนะอาจารย์
ไอตัวนี้นะถ้าคนจะดูเอาความรู้นะเฝ้ามาว่าแต่ช่างนะเขาเรียกว่าไอ้พวกไม่มีความรู้
ไม่โกรธ อย่าไปว่าเขาผมควรพูดเองอาจารย์
ไม่ได้ว่า คือเราพูดไปเนี่ยเราถ้าเราไม่พูดเนี่ยมันจะมาเถียงเราได้ยังไงในเมื่อมันเข้ามาดูในช่องของเรามันก็กดหนีกูไปดิ
คนอื่นก็ไม่ได้ว่าอะไร โอเค อย่าไปว่าเขา
ไม่ได้ว่าแต่ว่าเราบอกว่าช่องของผมทำอย่างนี้
ไม่ว่า ครับครับโอเคโอเคใจเย็นครับใจเย็น
ไม่ใช่โมโหแต่ว่าไม่ดูก็หนีไปกดไป แค่นั้นเอง
อย่าไปพูดอย่างนั้น
เอาไม่ได้ง้อนะไม่ได้ง้อคนดูนะ
โอเคโอเค อาจารย์ผมคนพูดเองนะคนดูเขายังไม่มีใครพูดเลยอาจารย์อ้าวการโกน
นี่ดูวิธีทำถ้าชวนพูดมากก็ไปมาก
เอาดู
นิ่งเสียตำลึงทอง
ครับผมโดนด่าแล้ว
นี่วิธีโกน
อันนี้ผมผิดนะไม่ใช่ว่าคนอื่นผิด
ไม่ถ้าเราคิดว่าเราผิดตลอดเราทำไม่ได้
เราต้องถูกมั่งเนาะ
เราต้องถูกมั่ง แขก
ต้องดึงยังไงอาจารย์ดึงยังไง
เขาก็อยู่ดึงแตะให้ตึงแตะให้ตึง
แต่ไอ้ตึงอย่างเดียวนะตรงนี้
ครับนี่ดูวิธีแตะแขกจะไม่เจ็บ
เราก็นั่น
แตะหนังให้ตึงอย่างนี้ดูนะ
แต่หนังให้ตึงนะ
นี่ตรงนี้แตะอย่างนี้
ครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่
ครับ
คือเราจะไม่พูดนำคน
ครับ
เราบอกว่าคนอยากดูก็ต้องพูดนำว่าสิ่งที่ดีเท่านั้นที่เอาไป
ครับ
ถ้าสิ่งที่ไม่ดีคุณจะเอาไปทำไม
ครับ
เราไม่ได้บอก แต่บอกให้ฟังเนาะ
ครับ
นี่สิ่งที่ดีมันเป็นอย่างนี้
สิ่งที่ดี
ครับนี่สิ่งที่ดีมันเป็นอย่างนี้ โกนหนวดนี่ยืนฝั่งซ้ายแล้วก็ดึงลงอย่างนี้
ครับ
นี่ยืนฝั่งซ้ายแล้วดึงลงอย่างนี้
ครับ
ทีนี้โกนเข่าดูนะ
โกนเคราทำยังไง
ยืนฝั่งขวาของแขก
ครับ
ดึงลากปลายคาง อย่างนี้ดูนะ
ครับ
คุณบรรชัยต้องก้อนไปครับ
ชัดเจนครับ ชัดเจนทางนี้ทางนี้
นั่นแหละ เอาหนาๆมีคนถ่ายมันทำได้
ครับ
นี่อย่างนี้ โกนผ่าโครง
ต้องกดดึงเอาไว้เนาะกดดึงเอาไว้
มือดึงหนังให้ตึงนี่
ครับ
ครับนี่แล้วสวนขึ้นมาอย่างนี้
ครับ
นี่แล้วมาปลายคางมาอย่างนี้
ครับ
นี่ดู ยืนฝั่งนี้โค้งมาฝั่งนี้ เอามือแตะหนังให้ตึงอย่างนี้
ครับ
ยื่นสูงๆขึ้นโทรศัพท์นี่จะเห็นชัดเลยอย่างนั้นแหละนั่น ปึ๊บ ปึ๊บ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 นี่ ทีนี้เรามายืนข้างหลังนี่โกนใต้คาง
โกนใต้คาง
ยืนระหว่างนี้นะ
ครับ
ยืนระหว่างนี้โกนใต้คางคืออย่างนี้
ครับ
โกนใต้คางขึ้นมารับกับส่วนที่ลูกกระเดือกแล้วก็หงายมาตรงคางอย่างนี้ เห็นไหมครับ โกนใต้คางนี่ ดูอย่างนี้ ถ้าโฟมไม่พอเราก็ป้ายเอาส่วนนี้มาทาส่วนนี้แล้วก็บอกน้ำมาฉีดนิดนึง
อืม
เช่นว่ามันแห้งอย่างนี้
อืม
ทำอย่างนี้
ครับ
ทาโฟมแล้วถ้าไม่ฉีดน้ำมันจะแห้ง อันนี้เอาไว้เช็ดมือนี่อย่างนี้
อืม ถ้านานไปก็จะแห้งเนาะ
ครับพอมันแห้งเสร็จเพราะมันเป็นห้องพัดลม
ครับ
นี่เราก็โกนอย่างนี้ดูนะ ทำมืออย่างนี้คางอย่างนี้โกนยาก
อืม
แล้วก็เอียงหน้าเขาอย่างนี้
ครับ
เอียงหน้าเขาไปอย่างนี้
ก็ยากจริงๆอาจารย์
คางอย่างนี้โกนยากแต่ว่าช่างที่ชำนาญการ
ก็ต้องทำได้
ครับ
ทำได้
ทำมือเบาๆถ้าดึงแรง
ช่างบางที่เขาก็ไม่ได้โกนกันนะเดี๋ยวนี้
ครับไม่ตอนนี้
คือตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ยจะไม่ค่อยได้โกนกันเขาจะใช้
เขาไม่โกน ทำแบบนั้น ช่างจะไม่มีขาประจำ
ไม่เป็นไรเราก็ไม่ว่ากันนะมันเป็นโควิดอะเนาะช่วงโควิด
คำว่าเป็นช่างเขาจะเข้าใจว่าถ้าไม่ทำแบบอาจารย์อ้อนน่ะไม่มีขาประจำ
ครับ ครับ
เขาจะรู้
ครับ
ว่าทำไมต้องโกนหนวดผู้ชายมันมีหนวด
ครับ
ทำไมต้องโกนด้วยถ้าไม่โกนได้ไหม
ครับ
ก็ไม่โกนก็ได้เขาก็ทำแต่ว่าเขาบอกว่าเขาเสียเงินเป็นร้อย
แต่เขาไม่โกนแต่เขาใช้ปัตเตอร์เลียนไงโกน
คือขาประจำไม่มีพวกนั้นอ่ะ
ปัตเตอร์เลียนโกน
ไม่มีขาประจำ มันเป็นเคล็ดลับ
คือใช้ปัตเตอร์เลียนเล็กๆเขาไถไถไถออกไง
ขาประจำจะน้อย
อืม อันนี้เป็นหลักการเนาะ
เขาซื้อไปกันเองก็ได้อันนั้น
อืม
เขาไม่ต้องมาใช้ช่างนึกออกไหม
นึกออกนึกออก
ถ้าใช้ตัวนั้นไม่ต้องใช้ช่างเขาซื้อปัตเตอร์เลียนไปขูดเอง
ครับครับ ก็มันเป็นเหตุผลนะมีเหตุผล
อันนี้เป็นช่างรุ่นเก่า
ครับ
ทีนี้ช่างรุ่นเก่ากับช่างรุ่นใหม่คนละ division
อืม
โกนกับ division เอาปัตเตอร์เลียนไถมันอันอย่างคนละอย่าง
ครับ
ก็สอนทุกคนแหละ แต่ว่า คนจะเอาปัตเตอร์เลียนกันก็ได้
แนะนำแนะนำไม่ใช่สอนแนะนำ
ครับ นั่นแหละครับ
แนะนำ
คนที่เป็นอาจารย์ด็อกเตอร์นี่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะพูดไม่เกรงใจใครนะ
ครับ
แต่ถ้าคนเป็นอาจารย์ธรรมดาอย่าง คุณอย่างนั้นคุณอย่างนี้ไปหลงในคำเขายอ
ครับ
กลัวจะไปเป็นอาจารย์ทำไมฮะ
อืม ใช่
กลัวจะเป็นด็อกเตอร์ทำไมอย่างทักษิณกับ
ครับ
เขาด่าทักษิณเขาก็ด่าทุกวันแหละแต่ว่าทักษิณเขาบอกว่าไม่เป็นไรปล่อยมันด่าไป
อืม เอาเรามาเข้าเรื่องการโกน
โอเค นี่ดูนะครับ
กันไม่เกี่ยวกับการเมืองแล้วตอนนี้
ครับนี่ครับ ดูเอา
อืมเออ
ถ้าเราไม่แย่เราก็ไม่พูด
จะยากนิดนึงนะจะยากนิดนึง
ยากก็ทำได้ช่างอ่ะ
ยากก็ทำได้นะต้องทำ
ครับนี่ดูวิธีโกนนี่ดู ว่าไอ้ตรงหลุมหลุมบ่อบ่อทำไงเอามือไปแตะอย่างนี้
อืม อืม
คางยาวๆโค้งๆอย่างนี้ทำไง
อืม
แล้วก็เอามือไปแตะ แล้วเราก็ขูดส่วนที่มัน เป็นเว้าๆเป็นวงแหว่งเนี่ยดูเอียงหน้าก็อย่างนี้ แล้วก็ดันอย่างนี้ แล้วก็เอามือมาถ่างอย่างนี้ นี่ทำให้ดูเลยถ้ามีคนถ่ายเนี่ยผมจะทำให้ดูอย่างชัดเลย
ครับ
มันละเอียดนะนี่เห็นไหมเอามือแตะตรงนี้แล้วก็ดึง
ครับ ละเอียดละเอียด
นี่ถ้าบางคนทำมันมีเลือดนะแต่เราทำเบาๆอย่างนี้ก็เบานี่
ละเอียดละเอียด ต้องเบาอย่างเดียวนะมือต้องเบาๆมือต้องเบาๆครับ
อย่างนี้ก็เบาดูตรงนี้นะ ตรงนี้ดูนะ นี่เบาๆ เบาๆเห็นไหมครับ
ครับต้องเบา
เบาๆนี่เบาๆสายตาถามว่าอาจารย์อ้อนสายตาดีไหมใช้ระบบสัมผัสก็ได้
ครับใช้มือคลำเอาใช่ไหม
เอามือคลำเอาใช้ระบบสัมผัสจะดีกว่าใช้สายตา
มือคลำเอา ครับ
ถ้าเป็นช่างไฟเขาบอกว่าใช้จมูก ถ้าเป็นช่างยนต์เขาบอกว่าใช้กลิ่น ถ้าเป็นช่างปรุงอาหารเขาเรียกใช้รส รสก็คือเปรี้ยวหวานมันเค็ม ช่างศิลป์นี่เขาใช้ระบบมือสัมผัส นี่เรามันอยู่ในช่างศิลป์นะพระพิฆเนศเป็นพระองค์พระอรหันต์
ครับ เป็นช่างศิลป์ช่างศิลป์
สัมผัสด้วยมือครับ ดูนะครับ ตรงคางทำไงรู้ไหมจับตรงนี้
ครับ
จับตรงนี้แล้วแตะอย่างนี้ แตะอย่างนี้อันนี้มีคนถ่ายทำผมก็ทำให้ดูอย่างละเอียดเลยครับ
ครับ7 นาทีกว่านะเฉพาะ
ช่างมันครับนี่มันเฉพาะก้นหนวดนี่
โกน เฉพาะโกนนี่ก็7 นาทีกว่าแล้วนั่น
ครับถ้าทำ
ตอนตัดอีกประมาณ10 นาทีกว่าก็ล่อไปเกือบ20
เราไม่เอา
นาทีแล้ว
กำลา ไม่เอาเวลาเป็นแบบหรอกเอาความถูกต้อง
ครับเอาความถูกต้อง
เอาความดีถ้าเอาเวลาไปจับ
อันนี้ถ่ายทำเต็มชุดได้เลยเพราะว่ามีคนมาถ่ายปกติแล้วอาจารย์อ้อนจับมือหนึ่ง
ครับ ครับ จะ จับมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่ง
ถ่ายมือหนึ่งมันก็จะได้ไม่เต็มที่เนาะ
ที นี้เรามาดู10 นาทีนี่เราลองเอามือคำดู
ครับอาจารย์คลำ
มาคำดูนี่ เราสัมผัสดูว่าไอ้หนวดหยาบๆมันเป็นยังไง
อาจารย์คลำดูอันนี้สัมผัสดูนะครับ โอเค
ตรงไหนมันมีเราจะรู้เห็นไหมครับ
ครับ นี่ ตัวนี้
นี่แล้วก็ดึงอย่างนี้
แล้วก็ สัมผัสดูเราจะรู้เลยเนาะ
มันเกลี้ยง ครับ
เราต้องสัมผัสดู
นี่แหละคือเสร็จแล้วครับนี่ เหลือแต่เช็ดผ้าเย็นเราไม่ต้องทำ นี่ ครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ครับเสร็จแล้วครับนี่ครับนี่คือการโกนหนวดครับนี่เสร็จแล้ว
ครับครับ
ครับ
เดี๋ยวขึ้นมาหน่อยครับ
เท่านั้นเองช่างกล้องจะหนีอย่างเดียว
อันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับ
อาจารย์ เรียบร้อยแล้ว
ถ้าว่าไม่ดีตรงไหนนี่ให้คนก็ดูเอาเอง ว่าหนวดเขากับตัดเสร็จนี่ดูนะครับ
โอเค
นี่คือการเซ็ตผมว่าทรงผมลองทรงกลาง
อาจารย์ เรียบร้อยนะครับอาจารย์อ้อน
ครับดู
ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อน
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับนายแบบสวัสดีครับ
ก็เท่านี้เอง